เชี่ยแม่งกูสตีนว่ะ เอ้าเฮ้ย โอ้หัวใจอีกด้านหนึ่ง นายของขวัญ KSKM วันนี้เรามาอยู่กับเกม The House of the Dead Remake ใช่เปล่า มา คุณจะเริ่มใหม่ใช่ไหมใช่ครับ เล่นโหมดอะไรดี มี2โหมดตอนนี้นะครับ มีnormal แอบเล่น easy ได้ไหม ไม่กดแม่มไง ขอลองคลิปหน้าเดี๋ยวมาลอง hardcore ให้ เกมนี้ไม่ต้องทำอะไรมากครับ มีแค่เมาส์1อันจบ ครับไม่ต้องใช้แป้นพิมพ์ไว้ใช้ดิใช้อยู่ <laughs> เดี๋ยวรีกระสุนมาได้ มา เจอกันหน่อยเด้ไอ้หนุ่ม เริ่มท้อ ไอ้เหี้ยเกมแม่งโคตรนานเลยสัส ภาพ งาน เฮ้ย ไอ้สได้ครับ The first chapter
Oh no!
ไม่นะ ใคร มาได้โดนเข้ามาได้โดน
Reload!
ฉันโดนกัดไปตามหา คนในโลกที อะไรนม อุ้ยขอโทษ โอ้ล่วงหมดเลย คนไม่ได้ช่วยเลย <laughs> เขาบอกให้เรามาช่วยคนไม่ใช่เหรอวะโอ้โหมาดิ มา
Brogan.
เลยมาลงมาลงมามาเข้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 ามากูโป มาเด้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  คนสวย เอ้าเฮ้ย มันบอสหรือเปล่า โซอีไม่ใช่ พวกแกมันตัวกากะ ต้องขึ้นมาไอพีสลาย
Thank you.
ขอบคุณนะรับพี่ไปนี่เป็นไงล่ะ นี่ไอพี่นอนก็ตุยุยจุยไอ้นี่มันกระดึบ เฮ้ยโอ้โห ปลามาปลามาปลาทำไม ไอ้พวกกบ อย่างเงี้ยไอ้โคตรหล่อโคตรเท่ เฮ้ยโอ้ผีคิงคองโอ้โห ผีคูเปเดอร์ โอ้กระดึบเต็มเลยเชี่ย เฮ้ยอย่านะอย่านะโอ้โหเรียบร้อยคนสวยกูแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแล้วใครจะทันวะเนี่ย มันโดดมาอย่างนี้ใครจะทันอ๋ออีกแล้วอีกเชือกถึงแล้ว มาเด้มาเด้มาเด้ เอ้ยประตูประตูเอ้ยประตูประตูนั่นนะ อะไรอะไรอยู่นี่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  ชีเว้ยมาเด้เหรอเอาคนสวยเกือบไปแตกกับมึง ผีกินกะลีลา เด้อีกตัวอยู่ไหนวะแตกรัวแล้วเหรอ แตกไปมึงแตกไปแตกไป เฮ้ยผีค้างคาว ผีค้างคาวผีค้างคาวเฮ้ยโอ้โห นี่มัน The Terminator อ้าว The Terminator โอ้โหเรียบร้อย ยังไงมันแตกขนาดวะเนี่ยไอ้ Help
Thank you.
ขอบคุณนะ เยเธอขอบคุณครับ เฮ้ยโอ้ นี่ล่วงไปล่วงไปล่วงไป เฮ้ยไปปาเลยมาโอ้ปามาหักโอ้ยังใจเย็นไอ้นุ่ม โอ้โห มาเด้ เฮ้ยไอผีสไลด์โอ้โอ้ล่วงไปมึงล่วงไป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  10ไหนวะ อ๋อเด้ คุณเป็นไรไหม เฮ้ย อุ้ยนี่มันบอส เอ้าแตกแล้วปะน่ะ ต้องยิงที่หัวใจโอเค เอาดิเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิมึงเอาดิเอาดิเอาดิห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอ เฮ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิมึงเอาดิเอาดิ เอาดิมึงจะโล้หัวใจหัวเอาดิเอาดิเอาดิวะเอาดิวะเอาดิวะเอาดิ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 มึงเอาดิอ้าโดนไปหนึ่งจุบ เอาขาก่อนเอาขาก่อนแล้ววะ มาดิมาดิมึงเอาดิมาดิไม่ร่วงหรอมึง คุณเป็นไรเปล่า อะไรนะ พูดเฮียอะไรเนี่ย เอ้า เนี่ยเราต้องเข้าไปในเมืองอีกเหรอใช่ปะ นี่ต้องเข้ามาในเมืองอีกแล้วปะ หลงรักเธอเข้าแล้วไม่ยอดยายี นานไว้เฮียเกมแม่ง The Circle Chapter ไอ้เหี้ยโคตรเท่ไงแล้ว มาเลยนม เลือดสาดเลือดสาดมาได้มาได้มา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  ผีนินจาเฮียผีนินจาโอ้ผีนินจาเฮียผี The Ripper ผีแจ็ค The Ripper มาดิมึงมาดิมาดิ โอ้ผีค้างคาวโอ้มาผีค้างคาวมาดิเอาเมื่อกี้กูเห็นภาพร้อนเหรอ มาดิมาดิ โอ้ผีชัตเตอร์เฮ้ยมาดิมึงอ่ะเฮ้ย โอ้ผีแจ็ค the Ripper เอ้าผีแจ็ค the Ripper เชี่ยผีนินจา มึงก่อนโคตรเก่งเลยนะมึงเนี่ย มาดิมาดิ เอ้า ขอโทษ กูดูว่าผีขอโทษทีไม่เห็น นี่ถล่มนี่ถล่ม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนอยู่เหรอวะโอ้โหผีค้างคาว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวกันไปไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม เหี้ยถ้ากูเป็นไอ้นี่นี่มาทำไมเนี่ย อะไร ขอคนสวย
Thank you.
ขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่เราไปต่อเองเนาะ มาดิแจ็คเดอะริปเปอร์มึงมาดิมาดิมึงเคยขัดมึงเหรอ อุ้ยโดนไปถึงช็อป อ้าว แล้วเกมกูก็นิ่งไป เอ้าโอ้โห ฆ่าคนซะอย่างนั้น แจ็คเดอะริปเปอร์ทำให้กูรู้สึกแย่ เฮียไม่มีคนรอดแล้วมั้งเนี่ยกูว่า โอ้โห ประจัดโอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ยฉาก of the match เรียบร้อยหนึ่งชีวิตกู โอ้โห มันพุ่งเข้ามางี้แล้วเราจะยิงโอ้จานจานใจเย็นไอ้หนุ่ม ขอขึ้นไปขอขึ้นไป โอ้ผีด้วย เฮ้ยมาเลยหนุ่มเข้ามาเลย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 อ้าวผีจากไหนมาวะเนี่ยอ้าวไม่เห็น ไอ้ที่ผีกองกอยผีกองกอยมาดิมึงมาดิ โอ้โหเรียบร้อย ไอ้หนึ่งชีวิต พี่มีเหรียญพี่มีเหรียญไอ้นมโอ้โหผีแจ็คเดอะริปเปอร์ขึ้นจากสนามโอ้โหยิงมีดแตกไปมึงมาดิมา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  อ้าวคนล่วงไปดิ
They're still upstairs.
ฝากด้วยนะ เชี่ยแม่งกูสตีนว่ะ เอ้าเฮ้ย โอ้หัวใจอีกด้านหนึ่ง มาเด้มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยหนุ่มเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเข้ามาเอ้ยเชี่ยโอ้เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะตัวนี้เอาเรื่องว่ะ ไหนวะ มาแล้วบินออกมาแล้ว เฮ้ยโอ้โหสุดตึงโอ้ยเฮ้ย มาดิมึงเข้ามามึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ ไอ้จริงมาตัวตัวดิมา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 กูมีแค่ปืนแก๊ปนะมาดิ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 มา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  เฮียเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เมื่อก่อนกูโกงมากเลยนะเว้ย ตอนนี้กูไม่ใช่ เป็นคนใหม่ ลงไปไอ้พวกกระจอก
We won't let you
ยิดเคโคตรเท่เลย เอาเชี่ยแตกกันเกือบหมดเลย ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ โอเคครับวันนี้เราก็ ไปแค่นี้แล้วกันนะครับใน part แรกนะครับผมโอเคเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าเลยกันนะครับกับผม The House of the Dead Remake ไม่ใช่2นี่เป็น Remake นะครับผมโอเคสวัสดีครับ